สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ที่ไหนน้องนั้น
แอสปายรัชโยธิน
วันนี้เรามารับรวบรวมสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวกัน ตอนนี้นะเราอยู่บนรถกันเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรานัดกันเก้าโมงอะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เวลากี่โมงนะ
เก้าโมงห้าสิบ
เก้าโมงห้าสิบ
เก้าโมงห้าสิบไปกันต่อ
วันเก้าโมงห้าสิบครับผู้ชมเก้าโมงห้าสิบเก้าโมงกระเทย <laughs> เก้าโมงเก้าโมงไม่มีจริงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพลขับนี่
เก้าโมงก็ไม่ได้บอกว่าเก้าโมงเท่าไหร่ไง
พี่ปอม พี่ปอมคนขับแล้วก็ อันนั้นคือเมียคนขับนะ แต่ว่าเราไล่ที่ไงไล่ที่มา
เปล่าคนอ้วนนั่งหน้า
เออ
เฮ้ยมันบูลลี่ว่ะ อย่าลืมไปเติมยางลมหน้านะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไปที่ไหนวะ
ลาเขาใหญ่ไง
อ๋อ เดินทางไปเขาใหญ่ เดินทางไปเขาใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแวะที่ไหนแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง หลักๆที่เราไปพูลวิลล่ากันก็คือไปกิน ร้องเพลงแล้วก็นอน นะ
ใช่
ใช่ประมาณนี้แหละ นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราแวะที่ไหนอะไรยังไงแล้วพบกันบ๊ายบาย หลังจากที่เรา ไปพักทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ไปร้านมิชลิน สองพันยี่สิบสี่ มาคนเยอะมาก ชื่อว่าร้านอะไรนะ
ยุ้งข้าว
ยุงข้าว ร้านยุงข้าว
ยุ้งข้าวนะไม่ใช่ยุ้ง
ยุงยุงยุงด้วยอะไรด้วยไอ้จ๊า
อะไรนะ
ยุงอะไรด้วย
<laughs> นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นเลย แล้วก็หลังจากที่เราไปร้านยุงข้าวเสร็จแล้วก็แวะมาที่ ห้าง สรรพสินค้าชั้นนำแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปซื้อของมาเยอะแยะเตรียมทำ อะไรนะ เตรียมทำอะไรวะ
หมูกระทะ
เอ่อ เตรียมทำหมูหมูกระทะที่เขาใหญ่ ผู้ชมคอมเมนต์หน่อยดิว่า ทำไมมาเขาใหญ่ต้องกินหมูกระทะ <laughs> ฝากหน่อยแล้วกัน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พัก เดี๋ยวเราไปให้ดูที่พักกันว่าหลังจากที่เราซื้อของ
อะไรนะ
จากห้างสรรพสินค้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปทำอะไรกินกันบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยฮะ
ไงบ้างเหรอ
อันนี้คือของที่ซื้อมาเหมาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมา ของเหมือนไม่อยู่หลายวันอะ อันนี้คือบ้าน บ้านพูลวิลล่าของเรา มี มีเตาแล้วก็มีน้ำ นี่บ้านอันนี้หน้าบ้านเดี๋ยวพาไปดูข้างใน อันนี้คือสระว่ายน้ำ มีสไลเดอร์ด้วยตรงนู้นมีสไลเดอร์ พาไปดูในบ้านกัน โอ้ในบ้านตรงนี้คือ ที่นั่งเล่น เครื่องเล่นแล้วมีหลุมมาเป็นที่ร้องคาราโอเกะเป็นไง โคตรสวยอ่ะอันนี้ห้องนอนแรก ห้องนอนแรกโอ้ งานสีสันสดใส
ติดงานเหรอเนี่ย
อ่ะไป อันนี้คือคนรับใช้
สวัสดีครับ
คนขับรถวันนี้ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำให้ดูห้องน้ำโอ้ ห้องใหญ่มากแล้วก็นี่ห้องครัว ห้องครัวมีตู้เย็นครบ ทุกอย่างหลังบ้านเป็นอะไรอ่ะ อ๋อหลังบ้านเป็นพื้น เป็นพื้นแบบนี้ หมดแล้ว อันนี้มีทางขึ้นชั้นสองให้ด้วยไปขึ้นชั้นสอง โอ้ ชั้นสองสวยมากอ่ะ ห้องนอน ห้องนอนอย่างใหญ่ ดูดิมีโต๊ะกระจก แล้วก็มีห้องน้ำโอ้โหมีอ่างด้วย เฮ้ย ห้องน้ำกว้างมาก ดูดิ วิ่งเล่นได้เลยห้องน้ำเนี่ย นี่กระจกปะวะเนี่ยไม่ใช่นะ โอ้ เปิดประตูไปผู้ชม เจออ่างจากุซี่เชด เห็นปะอ่างจากุซี่แล้วก็วิว สวยงามมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นระเบียงธรรมดา อันนี้มองจากข้างบน สวยงามเดี๋ยวไปดูห้องถัดไปก่อน ผมนิ่มมาก
งานไหมอ่ะคุณตัว
แล้วก็นี่อีกห้องหนึ่ง นี่ห้องหนึ่งเล็กๆ แล้วก็นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเล็ก แล้วตรงนี้เป็น โถง
เป็นอะไรเลย
ก็นี่อีกห้องนอนหนึ่ง สุดยอดมาก ห้องมีหลายห้องจัด ตอนนี้นะทุกคนตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
ไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ใหญ่มากไหม
ใหญ่มาก
เฮ้ย นะ
ใหญ่ไม่เท่าเธอหรอก
กูไม่ตัดนะกูบอกให้กูไม่ตัดนะกูเอาลงนะกูไม่ตัดนะกูเอาลงเลย กูเอาลงเลย
กูมีดูดเสียงให้แล้วไม่เป็นไร
อะ
กูดูดเสียงให้แล้วเมื่อกี้
เออแต่ปากมึงได้อยู่ <laughs> กูไม่ตัดนะเดี๋ยวเรากำลังไป อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผู้ชมตอนนี้เรานั่งอยู่หลังกระบะของ บี ที ห้าสิบ เออถูกไหมกูเลยถูกแล้วก็จะมีรถตามหลังมาอีกหนึ่งคันนะฮะ
ใช่
มาดูกันว่าเดี๋ยวแรงงานพม่าอย่างเราคือเอางี้ที่สบายสบายไม่นั่งมานั่งลำบากหลังแคป เฮ้ยมันมันต้องอย่างเงี้ยแหละเออ
adventure ดิวะ
เรามาเที่ยวเขาเรามาเที่ยวป่าเราก็ต้อง adventure หน่อยอย่าสบายเลยมันเยอะแยะฮะ สบายมาทั้งชีวิตแล้ว
ใช่ สบายมาทั้งชีวิตแล้วลำบากบ้าง
เออ
เฮียแอร์เย็นๆไม่นั่ง มานั่งเฮียอะไรไม่รู้ร้อนๆ
<laughs> โอ้ยแรงด้วยไงเออ
เอ้ยเอ้ย
เออเออไปอีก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 เออ
ไอ้เหี้ยปรากฏแขนแม่งตีมาก
ไม่ตีไม่ตี โคตรแรงรถเขาแรงจริง
ไอ้เหี้ย
ของแรงของแรง
ผมเผมปิ้วมาหมดเลยสัตว์
เออผมปิวหมดแล้วตอนเนี้ย รถแรงจริงผู้ชม จังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปเขาใหญ่ไปเที่ยวอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิว จุดชมวิวอะไรอ่ะ
มรดกโลกอะพี่ในในป้ายตรงนี้ ชมวิว
ไปเดี๋ยวเราไปดูป้ายก่อนจำไม่ได้ มันเรียกว่าอะไรอ่ะตรงนี้เรียกว่าจุดอะไรวะ
จุดชมวิว
เออ เรียกว่าอะไรครับ
จุดชม
โอเค มุ่งอ่ะเราก็มุ่งอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิว จุดชมวิวตรงนี้ฮะ ดูเจ้าของฟาร์มอูฐที่ใหญ่ที่สุดแห่งประเทศไทยครับ
หนึ่งสอง
เนี่ย
พี่อยู่ก้มหน้าลงนิดนึงโอเคหนึ่งสอง
ดู เนี่ย
เอาเต็มตัวให้
จุดชมวิวเขาใหญ่ แต่เดี๋ยวดูว่าเราจะไปไหนกันต่อ ผมแหกมาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่จุดถ่ายรูปวิวทุ่งหญ้าดูดิ คนจะไปถ่ายรูปในทุ่งหญ้าป่าหญ้ากันหมดทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็มี หอชมสัตว์แต่ต้องเดินไปอีก ประมาณ แปดร้อยกิโลเมตร จะถึงหอชมสัตว์ตรงนู้น
แปดร้อยกิโลเมตร
นู่นอย่างไกล ส่วนตรงนี้ก็จะมีคนถ่ายรูปตรงทุ่งหญ้ากัน ใช่ไหม เรามาดูอะไรตรงนี้ครับ
ดูสัตว์
ดูสัตว์อันไหนสัตว์ เอาเอาเอามึงสรุปใครกันแน่
คนที่กรีดนี่คือใคร
ที่ชี้กันสามคน
แล้วเสียงดังมาก
เรามาเที่ยวทุ่งหญ้าที่เขาใหญ่นะ ยังไงพี่ยู ยังไงนี่ นี่ทุ่งหญ้าเขียวขจี อ่ะถ่ายรูป ถ่ายรูปได้เป็นเอเคอร์ ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ เออเออยังไงยังไง
เห็นแล้วอยากกิน
กินหญ้า
มึงกินอยู่แล้วไม่ต้องห่วง มึงกินอยู่แล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาไปไปอยู่ในเฟรมเขาทำไม
อ่ะ
แล้วฝั่งนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะฮะดู ถ่ายรูปกับทุ่งหญ้า ตรงนี้สวยนะจริง จุดสถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยแต่เราจะมาถ่ายรูปตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ เฮ้ยต้นงิ้วปะเนี่ย <laughs> เหมือนต้นงิ้วมาก เราถ่ายเสร็จแล้วเราไปกันต่อผู้ชม ผู้ชายเตรียมของทำกับข้าวครับ
เชฟขอ
เตรียมของทำกับข้าว
เกลือสมุน
ดูดิผู้ชายเตรียมของทำกับข้าวจุดเตา ส่วนพี่หญิงครับ อาหารเย็นมีหน้าที่ทำอะไรครับ
นั่งรอ
นั่งรอ
เละเลย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
ยังยังยังเจ้าหน้าที่กำลังเครียดอยู่
เออ เจ้าหน้าที่กำลังเครียด อะไรนะ เป็นคนหิวอ่ะ กินหมูดิบเลยเหรอ
เขาช่วยเขาช่วย
เออเรียกไม่ได้ยินแล้วเนี่ย
กูก็ไม่เห็นมีใครเรียกได้ยินสักคน
ไปแนบเลย กูแกล้งพี่ตะวันแล้วพี่ตะวันกะจะมาแกล้งแซวกู
อืม
แล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ กลางกลางทาง
ตายหรอกมึง
แอร์ยังไงดิยังไงดิไหนคนห้าแอร์
พูลวิลล่าก่อนอันนี้กูโดนไปสิบแปดช็อต
อ่า
ช็อตไปเลย
มาทำหน่อยอ่าสิ
เออ
เออไปดิเออเออมา สรุปโดนเองไอ้เหี้ยซวยนา
เมื่อกี้ เป็นกำลังใจให้พี่สาวนะคะ
ฟันดิยิงยิงยิงฟันดิยิงยิงฟันดิยิงฟันดิยิงฟันดิช็อกโกแลตติดฟันดิยิงฟัน
อีเจ อีเจโลซอ
ไปแล้วเหี้ยคนเมาแจกไพ่ไอ้สัส
เหี้ยลงของตัวเองสองอัน
แจกไม่ไหวต้องเปลี่ยนให้เจ้าหน้าที่แจก
พอดีแหละอีดอกไม่หมดมือสักที
กองกันเต็ม
ยังไงจ๊ะ
ลอย
น้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว ตอนนี้หลังจากที่เราพักฟื้น <laughs> ตื่นขึ้นมากันประมาณสิบโมง เราเดินทางมาถึงไหนฮะตอนนี้
ถึงบุคลิกครับ
บุคลิก
ใช่ครับบุคลิก
บุคลิกยุกยิกยุกยิกโอ้โหแต่ดูคนนี่ บุคลิกอยู่ อ๋อ คนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะจริง ได้บัตรมาแล้วเข้ามาแล้วมาสั่งน้ำแต่ว่า คนเยอะมากให้ดูให้ดู พาม ฝากวิวอยู่ในแถว ฝากวิวอยู่ หลังจากกินกาแฟเสร็จ ก็ออกมาหลังร้าน หลังร้านมีสวนมีที่ถ่ายรูปเยอะมากดูดิ เฮ้ยตรงนู้นมีแกะด้วย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันผู้ชม ดูดิข้างหลังที่ถ่ายรูปสวยมาก นี่มีที่คาเฟ่แบบไว้ถ่ายรูปเยอะมาก วันนี้ต้องได้ไปสักร้อยรูปเลยเห็นไหม ที่ถ่ายรูป แล้วก็มุมต้นไม้ที่คนไปถ่ายมุมมหาชน ทางเดินเข้าไปร่มรื่นมาก ร่มรื่นคนเยอะมาก โอ้ เจอน้องแกะแล้ว น้องแกะขาวขาวที่นี่ ให้มาดูแกะ อยู่ไหนมะโซนกับโซนนั้น โอ้ น้องแกะไปดมมาแล้ว ไปดูไปดู
นึกว่าจับแรงมาก
นี่ตรงนี้นก ตรงนี้นก เพลิแกน
ไปไกลๆ ไปไกลๆอุ้ยปากมันใหญ่มากเลย ไปไกลๆ เออปากไปไกลเลย เฮ้ย จิ๋วมันอยู่ตรงเนี้ย อุ้ยหมดแล้วนะก้อนเดียวเอาไปไกล ไปไกลๆ โอ้ใส่ปากมันทันทีเลย
ไป เดี๋ยวไปดูว่ามีสัตว์อะไรต่อ ออกมาข้างนอกแล้ว งำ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  งำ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  โอ้กระต่ายเยอะมาก ดูนอนเลย นอนนอนหลับ โอ้ โซนนี้โซน เป็ดไก่ เป็ดไก่เยอะมาก โซนนี้เข้าไม่ได้ โอ้ตรงนี้ พันดอกไม้สีม่วง เรียกว่าพันม่วง โอ้สวยนะวิวตรงนี้
เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ
อะไรนะ
เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ
อืมสวิตเซอร์แลนด์นะ
แต่อากาศก็คือ
แดด
ไทยแลนด์เวอร์
ทุ่งดอกไม้
ได้ไหม
สุดยอด ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะผู้ชม
บ๊ายบาย